เป็นสาบัวในหมู่บ้านจ้า น้ำใสมาก ร่มเย็นๆ เช้านี้อากาศดี เพื่อนๆเห็นท้องฟ้าบ่จ้า น้ำใสจนเห็นฟ้าสวยๆเลยเนาะ โน้นจ้า ดอกบัวอยู่ตรงโน้นจ้า เดี๋ยวจะย่างไปเบิ่งกันเนาะ ขอบคุณมากๆจ้าที่ชมคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ดี ป่าเยอะเลยจ้าเพื่อนๆ ว้าว เขามาเล่นกับเฮาจ้า สีค่ะ มีสีขาวน้ำค่ะเพื่อน สีขาวสวยๆ เกสรสีเหลืองจ้า ป่าธรรมชาติจ้าเพื่อนๆ อยู่ในสระน้ำหมู่บ้านค่ะ เยอะเลยจ้า ตัวใหญ่มาก ขอบคุณมากๆจ้าที่ชมคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ แต่น้องเต้าน่ารักมากจ้าเพื่อนๆเล่นกับเฮานานเลยจ้าเอ๋จ้าเอ๋ น่ารักวะค่ะเพื่อนๆ สีค่ะ มีสีขาวน้ำค่ะเพื่อน สีขาวสวยๆ เกสรสีเหลืองจ้า ให้เบิ่งไกลๆจ้า ว้าว น้องมาเล่นกับเรา เพื่อนๆมีป่าพร้อมแล้วจ้าสวนสาธารณะ น้ำใสจนเห็นตัวปั่น คลิปธรรมชาติในหมู่บ้านของเราจ้า ไปเบิ่งจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ บ๊ายบาย ให้เบิ่งไกลๆจ้า ว้าว น้องมาเล่นกับเรา เพื่อนๆมีป่าพร้อมแล้วจ้าสวนสาธารณะ น้ำใสจนเห็นตัวปลาอยู่จ้า สงสัยอยากคุยจ้าเพื่อนๆ ปลาก็เยอะ ให้เบิ่งป่าไกลๆดี ให้เบิ่งไกลๆจ้า ว้าว น้องมาเล่นกับเรา เพื่อนๆมีป่าพร้อมแล้วจ้าสวนสาธารณะ น้ำใสจนเห็นตัวปลาจ้าเพื่อนๆเห็นบ่ อยู่ข้างๆเต้านะจ้า น้องใจสีค่ะ มีสีขาวน้ำค่ะเพื่อน สีขาวสวยๆ เกสรสีเหลืองจ้า ป่าธรรมชาติจ้าเพื่อนๆ อยู่ในสระน้ำหมู่บ้านค่ะ เยอะเลยจ้า ตัวใหญ่มาก สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนเฟซบุ๊กทุกบ้านจ้า คลิปนี้จะพาเพื่อนๆ ไปเบิง น้ำใสๆป่าสวยๆ ไปเบิงน้องเต้าจ้าเพื่อน แต่น้องเต้าน่ารักมากจ้าเพื่อนๆเล่นกับเฮานานเลยจ้าเอ๋จ้าเอ๋ น่ารักวะค่ะเพื่อนๆ คลิปธรรมชาติในหมู่บ้านของเราจ้า ไปเบิ้ง จ้าเอ ปลาก็เยอะปลาก็เยอะน้ำใสๆจ้าเพื่อนๆโน่นเดี๋ยววิไลใจเบิ้ง สีค่ะมีสีขาวน้ำค่ะเพื่อน สีขาวสวยๆเกสรสีเหลืองจ้า ค่ะ น้ำใสจนเห็นฟ้าสวยๆเลยเนาะ โน่นจ้าดอกบัวอยู่ตรงโน่นจ้าเดี๋ยวจะย่างไปเบิ้งกันเนาะ เฝ้าอยู่จ้า สงสัยอยากคุยจ้าเพื่อนๆ ปลาก็เยอะให้เบิ้งปลาไกลๆสีค่ะมีสีขาวน้ำค่ะเพื่อน สีขาวสวยๆเกสรสีเหลืองจ้า ข้าวอยู่จ้า สงสัยอยากคุยจ้าเพื่อนๆ ปลาก็เยอะให้เบิ้งปลาไกลๆ แต่น้องเต้าน่ารักมากจ้าเพื่อนๆเล่นกับเฮานานเลยจ้าเอ๋จ้าเอ๋ น่ารักวะค่ะเพื่อนๆป่าธรรมชาติจ้าเพื่อนๆอยู่ในสระน้ำหมู่บ้านค่ะเยอะเลยจ้า ตัวใหญ่มาก จ้าเอ๋ ปลาก็เยอะปลาก็เยอะน้ำใสๆจ้าเพื่อนๆโน่นเดี๋ยววิไลใจเบิง คลิปธรรมชาติในหมู่บ้านของเราจ้า ไปเบิ่งเฮาอยู่จ้า สงสัยอยากคุยจ้าเพื่อนๆ ปลาก็เยอะให้เบิ่งปลาไกลๆแต่ตอนนี้เบิ่งน้องเต้ากับน้ำใสๆก่อนจ้า น้องเต้ายังอยู่กับเฮาอยู่จ้า สงสัยอยากคุยจ้าเพื่อนๆ ปลาก็เยอะให้เบิ่งปลาไกลๆอ่ะ น้ำใสจนเห็นฟ้าสวยๆเลยเนาะ โน้นจ้าดอกบัวอยู่ตรงโน้นจ้าเดี๋ยวจะย่างไปเบิ่งกันเนาะ คลิปนี้พาเบิ่งป่าเบิ่งน้ำ ป่าธรรมชาติจ้าเพื่อนๆป่าธรรมชาติจ้าเพื่อนๆอยู่ในสระน้ำหมู่บ้านค่ะเยอะเลยจ้า ตัวใหญ่มาก ป่าธรรมชาติจ้าเพื่อนๆอยู่ในสระน้ำหมู่บ้านค่ะเยอะเลยจ้า ตัวใหญ่มาก เป็นสาบัวในหมู่บ้านจ้า น้ำใสมากลมเย็นๆเช้านี้อากาศดีเพื่อนๆเห็นท้องฟ้าบ่จ้า น้ำใสจนเห็นฟ้าสวยๆเลยเนาะ โน้นจ้าดอกบัวอยู่ตรงโน้นจ้าเดี๋ยวจะย่างไปเบิ่งกันเนาะ คลิปธรรมชาติในหมู่บ้านของเราจ้า ไปเบิ้งคลิปธรรมชาติในหมู่บ้านของเราจ้า ไปเบิ้งคลิปธรรมชาติในหมู่บ้านของเราจ้า ไปเบิ้งมาจ้าเพื่อนๆเห็นบ่อยู่ข้างๆเต้านะจ้าน้องใจ
ขอบคุณจ้าเพื่อนๆที่ชมคลิปคลิปธรรมชาติจ้าเบิ้งน้องป่าน้องเต่าเบิ้งบัวสวยๆในหมู่บ้านค่ะ อากาศสดชื่นแจ่มใสมาก
แต่น้องเต้าน่ารักมากจ้าเพื่อนๆเล่นกับเฮานานเลยจ้าเอ๋จ้าเอ๋น่ารักวะค่ะเพื่อนๆ
ขอบคุณมากๆจ้าที่ชมคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนเฟซบุ๊กทุกบ้านจ้า คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปเบิงน้ำใสๆป่าสวยๆไปเบิงน้องเต้าจ้าเพื่อนจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆบ๊ายบาย
น้ำใสจนเห็นฟ้าสวยๆเลยเนาะโน้นจ้า ดอกบัวอยู่ตรงโน้นจ้า เดี๋ยวจะย่างไปเบิ่งกันเนาะ แต่ตอนนี้เบิ่งน้องเต้ากับน้ำใสๆก่อนจ้า
น้องเต่ายังอยู่กับขอบคุณจ้าเพื่อนๆที่ชมคลิปคลิปธรรมชาติจ้าเบิ้งน้องป่าน้องเต่าเบิ้งบัวสวยๆในหมู่บ้านค่ะ อากาศสดชื่นแจ่มใสมาก
น้ำใสจนเห็นฟ้าสวยๆเลยเนาะโน้นจ้า ดอกบัวอยู่ตรงโน้นจ้า เดี๋ยวจะย่างไปเบิ่งกันเนาะ
เพื่อนอยู่สระน้ำในหมู่บ้านจ้าไปกันเลยจ้าเพื่อนๆไปเบิ้งน้องเต้าน่ารักจ้าเอน้องเต้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆ
แต่ตอนนี้เบิ่งน้องเต้ากับน้ำใสๆก่อนจ้า
น้องเต้ายังอยู่กับขอบคุณมากๆจ้าที่ชมคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ
เป็นสาบัวในหมู่บ้านจ้า น้ำใสมาก ร่มเย็นๆ เช้านี้อากาศดี เพื่อนๆเห็นท้องฟ้าบ่จ้าดอกบัวกันเนาะเพื่อนๆ
บัวบานตอนเช้าสีสวยสาบัวจ้ามีสอง
จ้าปลาเยอะมากจ้าเพื่อนๆนู่นเป็นปลาดุกจ้า
สีค่ะมีสีขาวน้ำค่ะเพื่อนสีขาวสวยๆเกสรสีเหลืองจ้า
คลิปธรรมชาติในหมู่บ้านของเราจ้า
ไปเบิ้ง แต่น้องเต้าน่ารักมากจ้าเพื่อนๆเล่นกับเฮานานเลยจ้าเอ๋จ้าเอ๋ น่ารักวะค่ะเพื่อนๆแต่ตอนนี้เบิ้งน้องเต้ากับน้ำใสๆก่อนจ้า น้องเต้ายังอยู่กับขอบคุณมากๆจ้าที่ชมคลิป คลิปหน้าเจอกันไหมนะคะ ป่าธรรมชาติจ้าเพื่อนๆอยู่ในสระน้ำหมู่บ้านค่ะเยอะเลยจ้า ตัวใหญ่มาก จ้า เจอกันคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆบ๊ายบาย น้ำใสจนเห็นฟ้าสวยๆเลยเนาะ โน้นจ้าดอกบัวอยู่ตรงโน้นจ้าเดี๋ยวจะย่างไปเบิ่งกันเนาะ ดอกบัวกันเนาะเพื่อนๆ บัวบานตอนเช้าสีสวย สาบัวจ้า มีสองจ้า ปลาเยอะมากจ้าเพื่อนๆนู่นเป็นปลาดุกจ้า ป่าธรรมชาติจ้าเพื่อนๆอยู่ในสระน้ำหมู่บ้านค่ะเยอะเลยจ้า ตัวใหญ่มาก